ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมคุ้มวัดเก่าภูดินถิ่นธรรมนะครับผู้เป็นแม่ครัวนะครับเตรียมภัตตาหารถวายพระนะครับนี้ เด้อนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับกว่าจะได้ถวายพระนะครับมีหลายอย่างมากประการนะครับวันนี้ทำข้าวจีแล้วก็ทำราดหน้านะครับ นี่นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้ดูนะครับโยมเขามีกุศลศรัทธานะครับตั้งอกตั้งใจนะครับอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับในช่วงงานปฏิบัติธรรมนี่นะครับ ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ
ม่วนในบ้านก็ขึ้นไป
ตอนเช้าๆจริงๆมารอบแรกจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับมีประมาณ หกเจ็ดคนนะครับ แต่พอสายมาก็เริ่มมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนหนักๆจริงๆจะเป็นภัตตาหารช่วงเพลนะครับโยมก็จะมาเพิ่มขึ้นอีกนะครับนี่ เด้อนะครับ นะครับสองท่านนี้ไม่ไปไหนนะครับอยู่ที่โรงครัวนี้ตลอดนะครับนี่ เจ้าของคลิปเลียวดังนะครับนี่
ไม่เคยได้เงินเลย แต่ไม่ได้ตังค์
เอาเมื่อได้ตังค์ที่เทือบนนี้
บ่ค่ะได้แค่ละเอ่อยี่สิบเหรียญยี่สิบห้าเหรียญอยู่ไปอยู่มาก็ลดลงเพราะว่าเขาเฮ็ดผิดกฎค่ะ ชอบชวนคนอื่นมาทำบุญนี่แหละก็เลยผิดกฎเลยไม่ได้
เอา โอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะกันคือจังคือจังของพระนี่ก็ส่วนแต่ไปทำบุญตลอดได้ลงเบิดปี
พระอาจารย์ที่ได้ได้โฆษณาแล้วแม่นบ่ค่ะ
โฆษณาอยู่แต่ว่าบ่ขึ้นเหรียญบ่ขึ้น
นั่นเห็นบ่เพราะว่าก็คือเพราะเพิ่นก็คือชวน
เป็นหยังคือเหรียญบ่ขึ้นติเพราะว่าส่วนแต่ไปทำบุญนะ
แม่
เด้อนะครับถ้าส่วนไปทำบุญนี่เหรียญเหรียญไม่ขึ้นนะครับขึ้นแต่โฆษณานะครับ
ก็บอกว่าคันแม่บ้านชวนทำบ่ได้พระอาจารย์แม่สิค่ะ อาจารย์เพิ่นได้โฆษณา
อันไปถ่ายงานศพนี่ก็เหลืองเออเฮอขึ้นมาโหลดได้ยังนี่ ถ่ายงานศพงานใดเขาก็บ่ให้เด้แต่ว่ามัน มันจำเป็นเพราะว่าเป็นงานของเฮานะ เห็นโลงศพเห็นใดจังซี่เขาบ่ให้เลยนะ
แม่นเห็นน้ำก็บ่ให้ค่ะ เห็นแม่น้ำแบบใหญ่ๆสิก็บ่ได้เห็นมีดจังซี่ก็บ่ได้ค่ะ
เอาเจ้าว่า คันคันกดยากกว่านี้กันแล้วแต่สิกดนั่นเถอะว่าก็ถ่ายไปนี่แล้ว เด้อนะครับ มันมีรายละเอียดเยอะนะครับ แต่ว่าเราทำงานนะครับอยากถ่ายทอดนะครับงานต่างๆที่โรงครัวก็ดีนะครับงานปฏิบัติธรรมก็ดีนะครับนี่ อัน ตอนงานศพพอท้องอินฮะเจ้าแบกหามโลงศพไปส่งโรงพยาบาลเอาร่างเพิ่นไปนะขึ้นมาเตือนเฮาเลยนะ
ค่ะ
โอ้ยคุณทำผิดกฎชุมชนนี่ยังก็เว้าไปนะ โอ้ยมันนี่บ่ได้ดอกมันลงไปแล้วว่าซั่น
อ่าแก้ปัญหาบ่ได้ค่ะผู้ขาแก้ปัญหาบ่เป็นแก้ปัญหาแบบเขาไปล่างเขาไปลบผู้ที่นะคะผู้ขาก็เลยว่าบ่ได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่ได้
อัน ยามเฮาฟ้อนยามเฮาเจ้าฟ้อนเฮาเจ้าได้มีดนตรีจังซี่แล้วมันก็บ่ได้นะเพราะว่าเพลงเฮาเจ้ามีลิขสิทธิ์นะ เด้อนะครับมันมีหลายเหตุหลายประการนะครับแต่ว่าก็ได้บุญนะครับบุญนี้ได้แน่นอนนะครับไม่ได้ปัจจัยไม่ได้เงินก็ได้บุญนะครับนี้ <laughs> มันมีข้อละเอียดเยอะนะครับคลิปเลี้ยวนะครับ คลิปเลี้ยวบ่เลี้ยวเบิดเลยแต่เฟซเฟซบุ๊กนี่แม่นเบิดค่ะเปิดสร้างรายได้นี่มันสิมีข้อจำกัดหลาย นะครับ แล้วแต่เหตุปัจจัยก็แล้วกันนะครับแต่ว่าได้บุญเต็มร้อยแล้วนะครับนี่มาถ่ายคนทำครัวนะครับถ่ายแม่ขาวแม่ชีครูบาอาจารย์ทำวัดสวดมนต์ถ่ายพระเดชพระคุณหลวงตาให้ธรรมะนะครับ อันแสงเทียนซองนี่ก็ติดลิขสิทธิ์ด้วยกันเด้นี่ อันแสงเทียนซองอันเชิญเทวดานี่ติดลิขสิทธิ์เบิดเด่น จักแล้วมันสิมีผู้ใดเป็นอันลงลิขสิทธิ์ไว้ก็บ่จักบุนี่ สิมีผู้ใดเป็นลงลิขสิทธิ์ไว้ว่าเป็นทั้งเจ้าของนะ แต่ก็โอ้ยกับวัดเก่ากับแต่ละเศร้าก็ทั้งแสงเทียนซองทั้ง <laughs> มาลาดวงดอกไม้มูนี่แม่นเบิดแล้ว
ผิดกฎทุกวัน
ผิดกฎทุกวันนะครับ
ว่าค่ะ ถ้าบ่ผิดกฎนั่นอาจารย์คือสิได้หลายเลยค่ะ
โอ้ก็รวยกว่าหมู่โลดแล้วเพราะว่าลงมือหลายๆเทื่อคักนะ <laughs> เด้อนะครับ สิบสามเหรียญมานี้ตั้งแต่นู้นนะครับ ออกพรรษามาจนถึงวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ <laughs> สิบสามเหรียญอยู่คือเก่าเด้นี่บ่เปลี่ยนแปลงนะ <laughs> เอา ทอดแล้วแข็งๆสิบ่บาดนี้
ค่ะแล้วก็กรอบก็กรอบค่ะ
ใส่หยังเพิ่มบ่ล่ะนี่
บ่ใส่ค่ะ อันนี้ถ้าใส่เส้นนี้ก็ไม่ไม่เป็นไงก็แล้วแต่คน
เอา เขาเอิ้นมีมีกรอบไปหน่อยเนาะ
ค่ะ
มีกรอบอยู่นี้นะครับนี่แต่ว่าปลาหมึกกรอบอยู่นี้นะครับนี่ <laughs> ปลาหมึกกับกุ้งบ่นี่
อ่า
ค่ะ
เป็นเจ้าภาพอยู่เป็นดงบางอย่างค่ะมื้อนี้
เจ้าภาพที่ดงบางยาง
ค่ะเป็นเป็นแต่ค่ะ
เพิ่นนั่นเป็นเจ้าภาพกุ้งสองพัน
ของทะเล
เป็นเจ้าภาพอาหารทะเลนะครับบ้านดอนบักยางนะครับสา
ดงดง
ดงมา
ดงมะยางนะครับ
ค่ะ
ทั้งใดเลยเหรอ
เด็กนี่
ค่ะนี่ค่ะบ้านอาจารย์บ้านนันป้วน
มันแก้วนี่ ผู้แขก
บ้านผู้แขกค่ะ
บ้านปูแขกนะครับนี่
หัวปู ปู พระครูพระครู นี่จะเอิญมาคิด
ยัง
เอิ้นซื้อผิดได้ที
ค่ะ
พระครูอิหยังก็ซื้อจริงปะเนื้อพระครู ว่าคือสิออกกับบ่ออกนี่ว่า
แม่เอาขอชี้นะ
จำหน้าได้อยู่นะครับ
ประมาณ
จำหน้าได้อยู่แต่ว่าจะออกชื่อนี้ไม่ได้นะครับนี่ นะครับคนรอไปเสิร์ฟรอไปถวายพระก็รอนะครับคนทำก็ทำนะครับนี่ ไปพร้อมๆกันนะครับถวายร้อนๆนะครับนี่
ใช่ไหมวะ ว่าเจ็ดต่อไปถึงแล้วเหรอ
ใกล้ใกล้สิจบแล้วเด้อสวดมนต์เด้อ เหลือซุปบักมี่นะครับนี่ ซุปขนุนนะครับ เมนูที่ยากที่สุดนะครับนี่
แดงไหม
นะครับอีกสักครู่นะครับโยมเขาจะแกะถวายนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมคุ้มวัดเก่าภูดินถิ่นธรรมนะครับ
อันจักถุงนี่หนู
ไวยาวัจจะไมนะครับนี่ขวัญขวายนะครับ
ยังอยู่เหรอ
แม้จะไม่ได้ถวายปัจจัยนะครับแต่ว่าอาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของตัวเองนะครับมาช่วยงานวัดวาพระศาสนานะครับนี่เป็นบุญพิเศษในบุญกิริยาวัตถุสิบประการนะครับนี่ ได้ทุกอย่างนะครับ เด้อนะครับ
ล่างแล้วบ่คะอาจารย์
เป็นเมนูราดหน้านะครับทำถวายพระนะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ย ถวายภัตตาหารเช้านะครับส่วนภัตตาหารเพลนั้นต่างหากนะครับเนี่ย ไม่รู้จะได้มาถ่ายหรือเปล่านะครับช่วงเพลนะครับ เด้อนะครับ
แค่ในก่อนค่ะ
<laughs> มันคนหลายเตีย
ค่ะ ก็เจ้าผู้ล้างถ้วยก็เจ้าผู้อย่างทำอาหารค่ะ ต้องแลนด้วยค่ะ จานจานไม่ทัน
จักยานยังตัวท่านเตีย
ค่ะ
สิได้พักกับเป็นช่วงบ่ายๆวุ่นละเนาะ
ค่ะ
คือบ่ายกับล่างถ้วยคือว่ามัน
ล้างถ้วยแล้วบ่ายโมงบ่ายสองคุณละค่ะ
เด้อนะครับงานตลอดทั้งวันนะครับ พระเลิกสามทุ่มโยมก็ยังพร้อมกันนะครับ กว่าจะได้กลับไปนอนนะครับนี่ ขออนุโมทนาเด้อใครมาทำครัวขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ก็ได้แยกว่าได้
ล่างใหม่ๆครับ
อายุยืนยาวยืนยาวเงินไหลนองทองไหลมานะครับสุขภาพแข็งแรงอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนาอย่างนี้ตลอดไปนะครับนี่ เจ้ากำลังเฮ็ดอีหยังล่ะนี่
มือพูดฉันอยู่ค่ะค่ะ
หือ หั่นผักนะครับนี่ <laughs> เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเป็นเท่านี้ก่อนเด้อ